บ่รู้คือกันครับว่าภาษาไทยเอิ้นต้นหยังนะครับแต่มักแต่ครับผม สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วนะครับผม ช่วงสายๆจักหน่อยนะครับ ของบ้านนาเมืองนี่แหละครับผม อันนี้ก็คือรถแมคโครนะครับผมเพิ่นก็จะมาปรับหน้าดินนะครับ อยู่หน้าผมนี่แหละครับผม มันเป็นคูนี่ไหมครับผม มันเป็นโนนเป็นหยังพื้นที่น้ำอุ้มน้ำก็บ่สะดวกนะครับ มันเป็นโนนก็จะปรับลงนิดนึงนะครับ ก็จะให้แมคโครเพิ่นปรับหน้าดินลงนะครับผม นี่แหละครับเพิ่นก็บ่ทันได้มาทำงานครับเพิ่นก็จอดรถไว้อยู่ นี่ก็เป็นรถแมคโครนะครับ เพิ่นก็จะมาจกดินให้นะครับผมขุดลอกหน้าดินนี่นะครับก็เฮ็ดไปเมื่อวานนี่ก็มีบางส่วนนะครับผมที่เฮ็ดไปนี่แหละครับผมก็จะลงนิดหน่อยครับผมบ่ลงเลิกดอกครับก็จะลงเพราะให้หน้าจะได้อุ้มน้ำนะครับ ปกติมันจะโน่นครับนี่ส่วนนี้มันจะโน่น ปีใดก็น้ำก็บ่อยู่ครับผม มันโน่นหลายครับ พื้นที่มันสูงนะครับเนาะส่วนด้านล่างมันก็ได้อยู่แล้วครับผมยังเทิงเป็นโน่น นี่แหละครับเพิ่นก็เอาลงบ่หลายนะครับ ลงนิดนึง ส่วนบริเวณนี้ก็จะเฮ็ดเป็นนาปีแล้วครับผม น้ำก็จะมาบ่ถึงนะครับมันเป็นนาโนน นะครับก็ต่างกันกับบางพื้นที่นะครับบางพื้นที่เพิ่นก็มีน้ำนะครับผม น้ำพวก น้ำกรมชลประทานไปฮอดนะครับผมอันนี้ก็จะมีแต่โนนนะครับมีแต่ เฮ็ดได้ หน้าเดียวครับก็คือนาปีนะครับผม นี่ครับเพิ่นก็เริ่มทำงานแล้วนะครับผมช่วงเช้ามาพอดีแล้วครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น ดินบางส่วนนะครับเพิ่นก็จะถม สระนะครับสระให้ผมเพราะว่า มันเป็นสระน้อยครับผมก็จะเอาดินบางส่วนมาถมนี่แหละครับผม ถมก็จะได้พื้นที่ทำนาเพิ่มขึ้นนะครับผมปกติมันจะเป็นสระละครับผมเป็นหนองน้ำนะครับ ก็ถมเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะพามาเบิ่งการทำงานของ รถแมคโครนะครับ บ่รู้คือกันครับว่า ภาษาไทยเอิ้นต้นหยังนะครับ แต่ว่าภาษาอีสานต้นบักแต้ ครับนี่ก็จะเป็น ต้นบักแต้ครับผม กำลังจะเป็นหน่วยนะครับผม บ่ ซื้อหยังนี่
ตะวัน
ซื้อหยังเกาะ
ตะวัน
ตะวัน มากับพ่อนะแม่นบ่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมบรรยากาศท้องทุ่งนะครับผม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนาเมือง101นำเด้อครับผมขอบคุณครับ